สวัสดีจ้ามาซื้อชาจ้ะได้ได้ครับอ่าเทสตัวไหนดีครับเอาชาเขียวค่ะโอ้มีครับมีอ่าตัวนี้ฮะตัวนี้เป็นชาเขียวพรีเมียมครับลูกค้าตัวนี้ไม่มีกมลิ่นมะลินะขายดีมากด้วยนี่ครับอืมเฮ้ยมาคุดเตรียมของเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้านั่งรอก่อนนะครับได้จัดจัดมาเลยอื นี่ครับเรียบร้อยครับผมทําให้3สูตรเลยนะครับจุกๆเลยครับลูกค้าอ่ะเทสได้เลยเทสได้เลยครับอืมที่ว่าอันนี้มันหวานไปหน่อยนะถ้าจะใส่นมข้นเยอะไปอะ่ะเฮ้ยใช่เหรอวะอืมแก้วนี้ยชงมันเกินไปไม่เอาอะ่ะเดี๋ยวพี่เป็นไขมันสูตรนี้ไม่เวิร<ม>์คไ,<ข>ไขจะไปใส่น้ำมันวะพวูดไปเรื่อยอืม อันเนี้ยจืดไปเดี๋ยวพี่อ่น้ำตาลตกจืดนี่แคะอะไรวะไม่พอดีสักอันเลยเฮ <c oughs> ้ยเนี่ยมีอีกปะ่ะนอกจากสามแก้วนี้แล้วอะร้านพี่เปิดในห้างนะน้องอยากได้สุดเด็ดๆเลยอ่ะอเฮพี่ <c oughs> ไกลไปไหมโอ้โทษทีพี่บดข้าเขียนมาน้โอเคผมว่านะลูกค้าคนเนี้ดูจากตัวะเขาจะชอบผงนัวใส่ผงนัวเลยชุรสอะเจดีหร เออหน้าพี่ผมทำเองเออลองดูไว้เผื่อชอบเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมจัดการให้ นี่แหละสูตรนี้เลยน้องพี่ยาสูตรนี้แหละอย่างเด็ด